สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับเอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่แมปไทยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ ผมอยู่ที่นานะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะย้ายแมคโครไปขุดดินที่วัดกันนะฮะวันนี้เรามากับ6ล้อคันใหม่ด้วยนะครับเป็น Isuzu Rocky ครับผมตัวนี้เป็นตัว175นะครับผมนี่ฮะก็มากับสีชมพูนะครับนี่เลยคันนี้เลยนะฮะ ก็เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับคันนี้นี่เป็นไงจัดทรงมานะครับบางฝุ่นก็ ยินนิดนึงนะครับผมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะนี่ครับก็มีกระจกนาซ่าหมวกยุ่นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย นะครับนี่เห็นไหมนี่ครับมีท่อลั่นด้วยนะฮะคันนี้ ใส่ฝาครอบมานะครับนี่เห็นไหมโอ้โหดูเครื่องครับนี่คันนี้คือแบบแต่งจัดเต็มมากนะฮะ ดู อ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นงานแรกนะครับผมของเจ้าคันนี้นะฮะ นี่เลยนะครับก็จริงๆแล้วเก็บงานได้ประมาณ 90% แหละนะครับก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะฮะก็บางจุดก็ยังไม่ได้เก็บงาน นะครับนี่เลยฮะก็ประมาณนี้นะ โอเคครับวันนี้เราจะย้ายแมคโครไปขุดดินที่วัดเนาะก็มากับโคมัสุนะฮะมาเดี๋ยวเอาขึ้นรถเทรลเลอร์ก่อนเลย ไม่ได้ขับโคมัสุนานมากเลยนะครับก็น่าจะเป็นปีแล้วเอามาเคาะฝุ่นสักหน่อยนะครับนี่เลย โอ้โห คิดถึงจัดเลยอ่ะเนี่ยฮะแต่ก่อนก็ขับแต่คันนี้เนาะตั้งแต่ได้พวก โกเบโก้มานะครับก็ไม่ได้ขับเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเอาไฟท้ายลงก่อนนะครับที่รถเทรลเลอร์นะ ปึ๊บ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเอาขึ้นได้เลย ไปครับผมย้ายแมคโครไปที่วัดนะครับ ไปขุดบ่อนะฮะหลังศาลานะครับผม นี่ครับ ไม่ได้ขับนานนะไม่ได้ขับนาน ปึ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> มันจะขับยากนิดนึงนะ อ่ะก็เดี๋ยวไปถอยรถเทรลเลอร์เข้ามานะครับ เดี๋ยวค้ำไว้ก่อน นี่ครับผมพอดีเป๊ะ โอเค มาครับนี่เปิดประตูได้ด้วยนะครับ ปึ๊บนี่ฮะ นี่มีเสียงเครื่องด้วยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราค้ำขึ้นเลยนะครับ ปึ๊บค้ำขึ้นเลยนี่ครับผม นี่ยกล้อไปด้วยครับ เทรลเลอร์เรายกล้อได้ด้วยนะ โอเคโอ้โหเต็มคันพอดีครับคันใหญ่มาก PC 200ครับตัวนี้ ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ20 ตันนะ ตัวนี้ ไปครับนี่พอบอกเดินทาง โอ้โห เดี๋ยวไปรัดเชือกก่อนไปรัดสเตย์ก่อนนะฮะ รัดไว้กันหล่นนะครับผมนี่ ไป ก็เดี๋ยวให้ลูกน้องขับรถดำตามนะครับ มากับลูกน้องอีกแล้วคลิปนี้ <laughs> นี่เป็นไง โอ้โห ส่งอย่างได้เลยนะครับ หัวแคบนะครับหัวแคบ รถเก่านอกญี่ปุ่นนะฮะเอามาประกอบใหม่ ที่เมืองไทยแลนด์ นี่ ช่วงนี้นอนนาครับช่วงนี้ <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวย้ายจากนาเรานี่แหละนะครับไปเลย ไป โอ้ นี่ครับทางขึ้นก็ยังไม่ได้มาถมที่ยังไม่ได้มาดันให้มันดีๆเลยนะครับก็เพิ่งมานอนนานะ โอ้ความชิบหายแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วนะครับตรงนี้อันตรายมาก ทางมันเป็นทางต่างระดับนะฮะ ไปครับ โอ้โคงเคงโคงเคงเลย ไปเดี๋ยวค่อยๆออกไปแล้วกันนะฮะ นี่เดี๋ยวย้ายไปที่วัดอยู่โน่นนะครับผมตรงที่มี พระพุทธรูปนะครับจอดอยู่ไม่ใช่จอด <laughs> ตั้งอยู่ นะครับ นี่ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับมาเกี่ยวข้าวนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณ30 ไร่นะยังไม่ได้เกี่ยว ไปครับ ปังขึ้นทางนี้เลยครับขึ้นไหวไหมนี่ โอ้ยแรงมากเลย เดี๋ยวรถดำเราก็แบบไม่ต้องห่วงมันนะฮะมีลูกน้องขับให้ครับ นี่ <laughs> แต่ว่าเทรลเลอร์เราคือแบบมันโยกมากเลยนะฮะ เหมือนจะคว่ำเลย ผมว่าจะเอาอีซูซุสีเหลืองมาอยู่นะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยแบบเอามาขับสักหน่อย นี่ต้องเลี้ยวข้ามสะพานตรงนี้ด้วยนะฮะ ต้องข้ามดีๆนะครับรถจะคว่ำแล้วทุกคน ไป ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหพอดีเป๊ะนะครับ นี่มาแล้วมาแล้ว ไปฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปในวัดเลยนะครับ นี่โคตรเสียนตรงนี้เอ้ยชิบหายแล้วตรงนี้ <laughs> เรามาถมดินนะครับเอ้ยมาถมหินนะทำทางนะครับ ยังทำไม่เสร็จเลย ยังเป็น slope อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะค่อยว่ากัน นี่มาแล้ว นี่ครับเราจะมาขุดบ่อ หลังศาลาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาจอดรถตรงนี้ดีกว่า นี่ โอเคเดี๋ยวลงได้เลย ปึ๊บนี่โอ้ยชน โอ้ยลืมเอาไฟท้ายอันนี้ว่ะลืมพับไฟท้ายเก็บว่ะ เหมือนมันจะติดอ่ะเดี๋ยวไปพับไฟท้ายเก็บก่อน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บค่อยๆลงนะฮะแบบนี้โอเค ก็เดี๋ยวผมจะค้ำบนเทรลเลอร์นะครับ นี่ เรียบร้อยโอเค ไปครับทีนี้ เดี๋ยวเราเริ่มขุดจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวไปถอยรถดำมาฮะทีนี้ งานแรกครับงานแรก ของเจ้าล็อกกี้เรานะฮะ โอเค ไป โอ้ยมาแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเหมือนบุ้งกีมันจะไม่ใช่ของมันว่ะทุกคน บุ้งกีมันทะลุอ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเปลี่ยนบุ้งกีใหม่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถอดบุ้งกีนี้ทิ้งก่อนนะฮะ ชิบหายแล้วลืมว่าบุ้งกีอันนี้มันใช้ขุดดินไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาบุ้งกีใหม่ก่อน บุ้งกี บุ้งกีอันไหนใช้ได้บ้างวะเนี่ย ใช้บุ้งกีอันไหนได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาบุ้งกีก่อนนะฮะ บุ้งกีไม่น่ามีด้วยนะดูทรงละ นะ เดี๋ยวลองเป็นอันนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ บุ้งกีอันนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่บุ้งกีเหมือนไม่ใช่บุ้งกีของมันอ่ะ เดี๋ยวลองครับเดี๋ยวลอง บุ้งกีที่เคยใช้แต่ก่อนมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถึงว่านี่ โอเคก็ ถือว่าใส่ได้นะ มาดูเดี๋ยวมาลองขุดดูครับว่าขุดได้ไหม เดี๋ยวลองดู มา ได้ไหมนี่ หวังว่ามันจะขุดได้นะทุกคนนะแต่ขุดได้อยู่ เฮ้ยก็เฮ้ยใช้ได้นะ เดี๋ยวซิ เดี๋ยวถอยออกหน่อย ก็ขุดได้อยู่นะครับตัวนี้นะมาเดี๋ยวเรารีบขุดกันเลยดีกว่า โคมันโซครับโคมัโซ บุงกีไม่ตรงรุ่นนะฮะบุงกี ใช้บุงกีเป็นของน่าจะเป็นของแคทนะครับคันนี้นะเอามาใส่ นี่แต่ว่าคันนี้เดี๋ยวขับดีมากนะครับ โอเค ก็รถดำเราเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเทกัน ทำสีถลอกได้ไหมเนี่ย โอ้ชิบหายละ อ่ะไปครับผม เอาไปเทกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาเทตรงนี้ครับ ไหนวะ ออกจากวัดมาใช่ไหมข้ามสะพานมา ก็มันจะมีตรงนี้ครับนี่แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ไป เหมือนมันสั้นๆนะ <laughs> เหมือนมันสั้นๆยังไงไม่รู้อะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ นี่ฮะเดี๋ยวเราเทตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอารถไถมาดัน ปึ๊บดำเลย โอ้เทไม่ค่อยอยากจะลงด้วยนะตรงนี้ เทลงยากมากครับโอ้รถติดแล้วอะชิบหายแล้ว <laughs> โอ้เจิมรถใหม่เลยนะเนี่ย ติดแล้วครับโอ้โหติดแล้ววะเนี่ย กันชนเราขูดพื้นไปแล้ว ถอยไม่น่าลงนะฮะ ต้องเดินหน้าชนอย่างเดียวครับ นี่ฮะ โอเค ไปเบียดคอสะพานเฉยเลย ก็สำหรับใครที่สนใจรถดำนะฮะก็สามารถทักเฟซหาผมได้เลยนะครับคันนี้นะ โอเคครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวขอปิดไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาขุดต่อครับผมเดี๋ยวขุดให้เสร็จเลยนะฮะก็จะพามาเกี่ยวข้าวด้วยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ